กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน เสนอเกษตรอินทรีย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เมื่อสมดุลทางธรรมชาติเปลี่ยนแปลงจนไม่เอื้อต่อการทำประมงเชิงเดี่ยว หนึ่งในแนวทางแก้ไขปัญหาที่ให้ผลดีในระยะยาวแก่หมอดินสุรกิจละเอียดดี หมอดินอาสาแห่งจังหวัดสมุทรปราการก็คือ การหันมาเลี้ยงหอยแครงแบบอินทรีย์ร่วมกับการใช้สารเร่งพด6ของกรมพัฒนาที่ดิน
ตอนนี้ผมทำประมงมาประมาณ 15 ปี แต่ตอนนั้น ระบบนิเวศทางทะเล ยังสมบูรณ์อยู่ เพราะหลังจาก 10 ปีธรรมชาติไม่ค่อยเป็นใจแล้ว พวกกุ้งหอยปูปลา ได้น้อยลง ผมก็ได้ไปปรึกษากรมพัฒนาที่ดิน ว่าในพื้นที่ผมเนี่ยตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเราเลี้ยงกันมานานแล้วไม่มีการบำรุงดิน กรมพัฒนาที่ดินได้ เข้ามาแนะนำ เรื่องการใช้น้ำหมักพด6ที่สังเกตเห็นคือน้ำดีขึ้น เราก็เลยเลี้ยงหอยแครงควบคู่ไปด้วย
และจากการใช้สารเร่งพด6บำบัดน้ำเสียในบ่อเลี้ยงหอยแครงอย่างต่อเนื่องของหมอดินสุรกิจทำให้วันนี้พื้นที่กว่า 70 ไร่ ไม่เพียงแต่จะมีพันธุ์หอยแครงคุณภาพดี เพื่อผลิตและจำหน่ายสร้างรายได้ หากแต่ยังเป็นจุดเรียนรู้การเลี้ยงหอยแครงอินทรีย์ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วย
เราก็ เริ่ม ชักชวน เพื่อนๆเกษตรกรร่วมกันเนี่ยมาใช้สารพด6ของกรมพัฒนาที่ดินทำให้หอยแครงเนี่ย โตเร็ว จากที่ฟาร์มอื่นเปรียบเทียบกันแล้ว เราจะโตเร็วกว่าไซส์ขนาดหอยไซส์ประมาณ300ตัว200ตัว เราจะโตไวกว่าเขา1เดือน เป็นผลที่น่าพึงใจทั้งตัวผมเองและเพื่อนๆเกษตรกร
การขยายผลสำเร็จไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง ไม่เพียงสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยแครงเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการสร้างเครือข่ายด้านการประมงที่เข้มแข็งให้เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์